หอบใจล้วนๆมาวัดหลังสวนด้วยใจ กราบหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ มาไหว้ ขอพรพ่อนี้ ตำบลบ้านกลับ หนองโดนสระบุรี ลูกมาพึ่งบารมีหลวงพ่อบุรีจารุวโน
วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ สมโภชฉลององค์กฐิน ณ สนามฟุตบอล mds วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม เวลา สิบ นาฬิกา แห่องค์กฐินเวียนรอบอุโบสถ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พิธีทอดถวายองค์กฐินสามัคคี เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ และขอเชิญผู้ร่วมบุญรับประทานอาหารพร้อมกัน เจ้าภาพกฐิน คุณวสันต์พรหมคำ สนามฟุตบอล mds และเพื่อนๆ ประธานอุปถัมภ์ ขอเชิญร่วมจองเป็นเจ้าภาพกองบุญพระไตรกฐินบริวาร ไตรละ หนึ่งพัน บาท หรือร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างโรงครัว พัฒนาวัดให้มีความเจริญถาวร และบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ ติดต่อร่วมบุญจองเป็นเจ้าภาพพระไตรกฐินบริวาร และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทานได้ที่วัดหลังสวน โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สอง หก ศูนย์ ห้า ห้า และคณะกรรมการวัดหลังสวน หรือร่วมบุญโอนผ่านธนาคารได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดหลังสวน บัญชีเลขที่ เก้า แปด หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด หก เก้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานบุญทอดกฐินสามัคคี ที่วัดหลังสวน ตำบลบ้านกลับ อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี
หอบใจล้วนๆมาวัดหลังสวนด้วยใจ กราบหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ มาไหว้ ขอพรพ่อนี้ ตำบลบ้านกลับ หนองโดนสระบุรี ลูกมาพึ่งบารมีหลวงพ่อบุรีจารุวโน ต่อเติมความหวังจงช่วยชี้ทางให้ที เปิดดวงที่มันริบรี ให้มีแต่ความ